ครับสวัสดีครับ
วัสดีค่ะ วันนี้เรา
พวกเราสองพี่น้องนะครับ จะมารีวิวรถดริฟต์เคลื่อนที่4ล้อนะครับ ขนาด1:4นะครับ ซื้อมาจาก
ซื้อมาจากไหนครับ
Shopee นะครับ
กี่บาทครับผม
ราคาทั้งหมดนะครับ 490 บาท
ต่อคันใช่ไหมครับ
ฮะ
ได้ค่ะ
ใช่ครับ
แกะกล่องเลยครับ
ครับ
ว้าว สีชมพู
นี่นะครับเขาจะแถมแบตเตอรี่มาให้ด้วยนะ
สีชมพูกับสีขาว
นี่เขาจะแถมแบตเตอรี่ให้ด้วยนะ
แถมเฉพาะสายนะครับ
ว้าว ข้างล่างมันมีของเล่นนะคะ
และนี่คือที่กดนะครับ เขาจะปิดไว้แล้วเขาจะใส่ถ่านให้เราแล้ว นี่นะ ไปทาน OT NT นะ
นี่ก็คือสายชาร์จแบตของรถนะคะ
เนี่ย วัน แล้วผมจะมาให้ดูแบตนะครับ 7.4 ไบต์นะครับ
7.4 โวลต์
โวลต์นะโวลต์
แกะออกมามาดูนะคะ
แล้วผมก็จะมาบังคับกันนะ
ต้องมาถ่านกัน นี่นะคะถ่าน
เนี่ย
ค่ะ
จะเป็นลายอย่างนี้นะคะ
ปุ่มสวิตช์นะ
ใส่เข้าไปเลยค่ะ
จะมาใส่เลยนะคะ
นี่นะ เดี๋ยวผมจะพามันเดินตรงพื้นบ้าง
โอเค
ทุกคนแรงมาก
โอเค วันนี้รีวิว
นี่นะคะ
วันนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
นี่ก็คือ
แล้วติดตามใหม่
ติดตามใหม่คลิปต่อไปด้วยนะครับ
EP 2
คลิปต่อไปจะเป็น EP 2นะครับ ตอนที่เราไปแข่งกับอลินนะครับ บ๊ายบายครับ จุ๊บจุ๊บ.